บัดนี้จะไผเป็นไผบางอันก็ส่งสองเทื่อบางคนก็ทันใดซ้ำ
เอ้ยหันอันใดส่งสองเทื่อมีใช่ม้อยใดเ
สิบ่ขาดทุน
เออมีซ้อย
ออมีได้อ่ะ
อันคนไทยบ่
เพราะว่า
ได้แล้วเขาอ่อน
แม่น
เคยได้เคยอันน่ะเคยค่ะอันออนไลน์เนี่ยเนาะบางอันน่ะสั่งส่งซ้ำ
เหรอ
เนี่ย
แล้วตอนแรกทวงยิกยิกยิกพอส่งซ้ำแล้วมิดใช่ม้อยมาเนี่ย
หาแก้วมาต่อไป
เอาบ่ได้ติ๊กไว้บ่ซะ ว่าอันใดส่งแล้วส่ง
ติ๊กแต่บางที่น่ะเขาอันน่ะ
กาแฟมากินได้เด้
ทวงมา
เด้งขึ้นมาน่ะนะไลน์แบบว่าอย่าทักซ้ำอย่าอะไรน่ะสินะ
อ ความ กาแฟมากระป๋อง
ผู้ละคนก็ทักจิ๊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 กแบบนี้เนาะ
ยังบ่ถึงบางคนอาจจะยังบ่ถึงอันนี้อาจจะทักมา
สีเขียวเด้ อ
มันก็เลยเป็น
แล้ว
สีเขียวกระป๋อง
เด้งที่เขาแต่เขาก็มันหลายด้วยนะแม่มันหลายบ่แม่นน้อยๆเนาะเสกบ่หวาดบ่ไหวเด้อค่ะ วันนี้เขา ยังมือใหม่หัดขาย
ใครอยู่ยังมีคนซอยหลาย
แม่นค่ะ ยูทูบเบอร์อะ ซอยกันหลาย
หลายหลายจะเข้าของกัน
ไปหาร้องเด้อร้องให้มันจบเด้อผู้ไทยผู้ใดไทยอัน ไปร้องเนื้อหานะ
ได้แล้วบ่เนื้อมันน่ะ
ยายบ่ได้เนื้อหาได้แต่น้ำ
เพิ่นให้ เอกสารแล้วผู้สาวนี่น่ะ
ก็รู้แล้วมันไม่ทันดอก
อันนั้นเด้เมื่อกี้เอกสาร
เนาะ ทันอยู่บ่เจ้า ร้องทัน
โอ้ยเสื้ออะไรมีท่าน17วันที่17เดือนเมษายนนู่นคุณยาย
ไม่ทันดอกคอยจากกัน
ไปล่องอยู่ไสไปล่องอยู่อันพุ่นบ่
เดี๋ยวเพิ่งจะมาวันที่29 29นี่มาลงทะเบียนสมัครใครจะร้องเพลง
บ่ร้อง
เออป้าแตน
แล้วไปล่องอยู่เชียงใหม่บ่หรือจังได
อยู่นี่แหละค่ะ
อันประกวดนะวันที่27เมษา
17เมษาแต่ลงทะเบียนนะ29 มีนา
ร้องทุกคนเลยบ่
อ๋อ
แล้วแต่ใครจะร้องก็ได้เป็นกลุ่มก็ได้เป็นคู่ก็ได้คนเดียวก็ได้
ว่า
ไปข่อยก็เจ้า
อันนี้นะป้าแตนอันสมัครลงของเพลอ
สมัคร
มา
นี่เด้
ไปร้อง
ที่พีท
เพิ่นก็สิมาอยู่นี่
เพลง
เออของมาดิ
แล้ว
ก็ไปสมัครแล้วก็ไป
พีท
เออ
เดี๋ยวเพิ่นจะมาเพิ่
ชอบน้ำเขา
แล้ว
นจะมา
แล้วก็ได้เงินล่ะ
ก็เพลงเพิ่นได
เพลงเพอก็ได้บ่หรือเพลง
บ่เพลงเพิ่นนี่
เพลงอันเขาร้องเดี๋ยวนี้ไหน
เพลง นี้มันว่า
อ๋อ
เออ
เออ
เพลงอันนี้เหรอ
เออ
แม่น
ลงทะเบียนวันที่29ใช่ไหม
ไปลงรถแล้วมื้อนี้นะแล้วก็ไปหัดร้องเร็วๆ
แม่น 20 ไม่ใช่29เขาจะมาลงทะเบียน
เอาก็ไปหัดร้องก่อนเร็ว
จ้าหัดร้องมีแผ่นนี้
กันเชิญบ่ไปได้กันบ่ได้ร้องเด้อ
ถ่าย เอกสารไว้หลายอยู่เพื่อจะร้องค่ะ
ผู้จะร้องก็เป็นหางเครื่อง
เออเป็นทางเครื่องชื่อคือ
อ่ะค่อย เออเป็นทางคือค่อยค่อยหล่อลง
ไปแล้วไปหาร้องกันว่า
มี
เอ้า
เชอะ
รางวัลมีรางวัล
เสาเก้าเขาก็สิได้เงินกันอีกดิ
ได้
หยวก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 
เป๋
เออ
ให้ป้าแตนกับลุงพลเฮาน่ะเป็นหางเครื่อง
ช่วงนี้รับแต่ทรัพย์
อย่าไปหาร้อง เนื้อมันเหี้ยหมดแล้ว เอาแต่น้ำหนนา ให้ป้าแตน
ร้องโลกของเขารางวัลฮิปร้อง
พี่ไปหาเห็ดแก้วมากินเถอะไป
โอ้ยข่อยท่องมาสั่นมา
อัน เพื่อสมัครเจอเยอะลงทะเบียนประกวดก็
แม่น
สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนนะคะเด้อมาเด้อมื้อนี้
เขาไม่ได้เสียค่าอะไร
อ่ะอยู่น้ำกันขึ้นมาลบไปได้ปะยานี่นะคะ
ยังอันว่าเดียวนะ
เที่ยงอะเด้
อันว่าเดียวอันด้าเดียวนะรูปแล้ว บ่แน่จริงนี่หว่า
ว้ายแม่มันไม่มันขึ้นเตือนหนูเลยนะ
คุณเตือนว่าไง
บ่
ฮะมันมีบางคำเด้มันมีบางคำที่
มีคำว่ากี่เถือ
มันต้องหา ฮะ โอ้ยมันมาถามตอนไล่ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณสลาเด้อมาเด้อเที่ยงแล้วกินข้าวหรือยัง
เพิ่นย่านเขาล็อกเบิ้ง
24ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
เพิ่นย่านเขาล็อกช่องเพิ่น
มาด้วยนะคะ คุณแกอิน โอ้ยพี่น้องสุขุสุคน มา กำลังอันนะ
เอาเปิด
เพื่อจะได้บ่คือได้แท็บเล็ตอันนั่นมา
อืม
ฮะ
เพราะว่าขายของแล้วมีอันใหญ่ๆก็มาขาย
กินอ่ะ
เออมันจังเห็น
ของก็เลยเอามาลองใส่ใส่ยังบ่ทันได้เป็นอยู่
มันยังชัดดีบ่
ซื้อมาใหม่สติ
อืม
เท่าไรอันน่ะ
ของใหม่ จังหมื่น
มันหมื่นเท่าไหร่หมื่นกว่าบาท มันเป็นรุ่นน้อย
อืม
มันเป็นรุ่นท็อปรุ่นใหญ่รุ่นหยังอะ
รุ่นใหญ่คือของเด็กเด้อเลยนะบอกโอ้ยสัตว์ขนาด
เฮาเฮ็ดบ่เป็นปานนั้นน่ะนะเฮาเอามาเฉพาะเฮาเอามาไล่ขายซื่อๆ
แม่ยังไปหาเสื้อให้ข่อยละแม่บอกว่าอย่าเผาใจเย็นๆนะพี่น้อง
จ้ะ เตรียมส่งแล้วเตรียม
หาก็ออก
ของ iPad
ท่านก็ออกมาเตรียมส่งแล้ว
หาก็ออกจากอันนะ
นะ
ตู้เสื้อผ้าออกมานี่แหละนะคะพี่เป้ตกลงเขาจะเดินแบบวันที่เท่าไหร่
พักหน่อยนึง
อันนี้พี่เป้ก็บอกจักเด้อจ้าเด้อ นี่นะคะบางคนอาจจะตกหล่นนะคะ
เดินแบบนี้ไม่ได้เกี่ยว ทางเราทางเขา
นั่นแหละเขาถามว่าสิเขาสิเดินกันเมื่อใด
ไม่รู้
นั่นแหละเราก็บอกว่าไม่รู้นี่นะจ้ะ
บอกให้เขาไปถามช่องนั้นเลย
บอกให้เขาไปถามช่องที่ช่องทางนี้ไม่มี ข้อมูลไม่มี
แต่ไม่มีข้อมูลนะจ๊ะนี่แหละ
เฮา เฮาบ่เดินเองบ่เฮาอ่ะ
ฮะ
อืม
เฮาบ่เดินเองบ่
เดินเฮ็ดหยังบ่มีไผมาจ้างให้ไปเดิน
เฮาก็จ้างเองเองแล้วเนาะ
เดินสวนสนามกันเองนี่ก็
บ่
เออ
พอแห้งแล้ว
ไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปชู้กับเขาขนาดบ่ได้ชู้เขายังว่าเขาชู้อยู่
ตั้งล้อมวงเต้นกันโลดแล้ว แม่นบ่
เหมาะๆแม่ๆนี่นะ
วันที่ 26 นะเพื่อนจัดงานตอนเย็นนะคะ
แล้วเขาจะเดินตรงไหน อาจารย์นะ เดินในซอยนะบอก
ทำไมไม่ไปถามเองบริษัทแม่งควม
เดินไปใจละ
หรือเดินตรง
<laughs> ไปถามเป้ได้
จักยังบ่จัก
บ้านยายจำลอง
บอค่ะ ได้เข้าไป
เดิน
โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนเด้ออันนี้ให้ชมป้าแตนยาวๆ
เอสเจดันช่องเบานุเมื่อวาน
โอเคนะครับ
พี่หนิงไปไหนแล้วเนี่ย
โชคดีนะ
คืน
วัน
ครับสวัสดี
เดียว
ที่
ครับ
5,000 ครับ
26 มา
เป้
นะคะ
จริงหรือเปล่า